กินฉี่ตัวเองด้วยอ่ะแหวะ
สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของคนเราแหละครับ ทำให้สามารถทำทุกอย่างได้หมด ตัวคุณเองก็เถอะ ถ้าถึงเวลานั้นจริงๆไม่มีน้ำจะกินคุณก็ต้องกินฉี่ตัวเอง
โอ้ยแองจี้ไม่กินหรอกยอมตายดีกว่า
แต่เรื่องเรื่องที่ผมกินฉี่เนี่ย อาจารย์อยากเล่าให้ใครฟังนะครับ คือ ยิ่งถ้า นักข่าวรู้ด้วย ตายเลยแย่เลยนะ
พูดแล้วไม่เกิดประโยชน์อาตมาไม่พูดหรอก
ครับ <laughs> อาจารย์ เดี๋ยวสบายใจ <laughs> เออแต่ แต่ก็แปลกนะอาจารย์แล้วก็ อยู่ไปนานๆ ก็มีคนเอาอาหารมา
อืม
ใส่กระทงมากระทงที่เป็นต้นเป็นต้นกล้วยใบกล้วย มีทุกวันเลยอาจารย์ มีเยอะด้วยครับ แล้วผมก็ผมก็ กินได้ตลอดมีกินตลอดเลย
จากที่เติมกับแก้วเล่าให้ฟังเนี่ย ผมว่าผมเริ่มจะ เดาออกแล้วว่าผีทหารญี่ปุ่นออกมาให้เลขเด็ดได้ยังไง
คุณหมอมีสัมผัสพิเศษเหรอคะ
แองจี้นี่ เก็บเรื่องครอบครัวคุยกันสองคนได้ไหมคะ
อ่ะ ว่ามา ไหนหมอบอกว่าหมอไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ไง
อืม
วิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยครับแองจี้ คืออย่างนี้นะ คุณพระเอกเนี่ย เขาหลุดเข้าไปในมิติอีกมิติหนึ่งแต่จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
อาจจะเป็นการเหลื่อมกันของช่วงเวลา ทำให้บางทีเนี่ย ก็จะมีคนเห็นเขาบ้างหรือว่าบางทีก็ ได้ยินแค่เสียง
อืม คืออย่างนี้ชาวบ้านเนี่ยตีความว่าเป็นผี แต่แทนที่จะกลัว กลับขอหวยซะงั้น
ยิ่งเขาแต่งตัวเป็นทหารญี่ปุ่น ยิ่งมีข่าวลือว่าเป็นผีจากสงครามโลก มี story ยิ่งเฮี้ยนหนักขึ้นเลย
อืม
และทีนี้นะเครื่องเส้นก็จะเริ่มมาแล้ว ช่วงหลังๆเขาถึงได้มีของกินไม่ขาดไง
อืม
อ่ะ แล้วเขารู้ได้ยังไงอะว่าเขาต้องให้เลขเด็ดเพื่อแลกเครื่องเส้น
เขาไม่รู้หรอกครับ ทึกทักกันเองตีความกันไปเอง ใครโชคดีเดาถูกก็ยิ่งกระพือข่าวให้มันดัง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 ไปกันใหญ่
อืม
แต่ถ้าใครถูกกิน ก็เงียบไว้ คุณว่าจริงไหมล่ะ
ตลอดเวลาสิบปีที่โยมหลงป่าเนี่ยโยมได้เรียนรู้อะไรบ้างไหม
ก็ เยอะเลยครับ พระอาจารย์ ก็ได้เรียนรู้ถึงการเอาชีวิตรอดการเอาตัวรอดนะครับ
ก่อนหลงป่าเนี่ย มีข่าวพี่เบี้ยวงานเขา เมาแล้วทิ้งงานไม่รับผิดชอบ ไม่พอใจก็ไม่ทำ พี่รู้เปล่าเขาเสียหายเป็นสิบสิบล้าน พี่ทำกับคนอื่นไว้เยอะไงเวรกรรมก็เลยตามทันนะ
มัน มันก็มันก็มีบ้างอะ แต่ว่ามันก็ไม่เห็นมีใครเขาเดือดร้อนเลยครับอาจารย์เพราะ คือตอนนั้นมัน มันดังมากอะผมผมทำอะไรก็ได้ผมต้องการอะไรผมก็ได้อะ ทำได้ทุกอย่างอะฮะ
แล้วโยมเคยคิดถึงใจเขาใจเราบ้างไหม
ก็ อืม
งั้นฉันขอถามคุณหมอนักวิทยาศาสตร์หน่อยนะ ใครเป็นคนกักขังเขาไว้เหรอ
ต้นไม้ใหญ่ทุกต้นนะครับ มักจะมีรุกขเทวดา ซึ่งเขาจะให้คุณให้โทษกับใครก็ได้
ฉันไม่ได้ถามเติมฉันถามคุณหมอ
ก็ผมกำลังจะตอบแบบที่เติมตอบเป๊ะเลยแต่ว่าชิงตอบไปก่อน
รุกขเทวดาขังเขาไว้ ฟังดูแล้วเป็นไสยศาสตร์จัง
อ้าว จนมุมแล้วครับคุณหมอ
อ่ะแล้วเขาออกมาได้ยังไงตอบแบบวิทยาศาสตร์นะ
ก็หมดเวรหมดกรรมไง
นั่นหมดเวรหมดกรรมไสยศาสตร์ชัดๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เรื่องเวรกรรมเป็นวิทยาศาสตร์ครับ
ไสยศาสตร์
วิทยาศาสตร์
ไสยศาสตร์
พระอาจารย์ครับถ้าเอางี้ครับถ้าพระอาจารย์ให้ผมกลับไปมีชื่อเสียงโด่งดังได้อีกครั้งหนึ่ง ผมว่าคราวนี้เผลอๆจะดังกว่าเก่าอีกนะครับพระอาจารย์ผมผมว่า ชื่อเสียงผมเนี่ยคนเขายังจำได้กันอยู่ถ้าผมกลับไปแล้วดังนะอาจารย์ผมจะกลับมาที่ที่วัดนี่นะแล้วก็ สร้างกองกฐินสร้างกองพระป่าให้ใหญ่ๆสร้างโบสถ์ให้พระอาจารย์ใหม่หมดเลยผมว่าชื่อเสียงผมเนี่ยยังพอมี power พอที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับอาจารย์
พี่แน่ใจเหรอ พี่คิดว่าคนในวงการยังจะให้อภัยพี่อีกเหรอ ชื่อพี่เขายังจำไม่ได้เลยว่าพี่เป็นใครอะ
โยมเคยเห็นพลุที่แตกบนท้องฟ้า ร่วงลงมาแล้วกลับพุ่งขึ้นไปแตกกระจายบนท้องฟ้าเป็นครั้งที่สองไหม
อืมไม่เคยครับพวกมันขึ้นไปมันก็แตกก็จบ
เมื่อขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วก็ต้องร่วงลงมาเป็นธรรมดาของชีวิต
เออ นี่หมายหมายความว่า ผมจะกลับไป ดังเหมือนเดิมไม่ได้เลยเหรอครับอาจารย์
โยมเป็นดาราก็เหมือนกับพลุ จะสวยงามได้ก็ในช่วงกลางคืนเท่านั้น ยามค่ำคืนเนี่ยอาตมาถือว่ามันเป็นช่วงเวลาของมายา มันหลอกตาได้ทุกคนแม้แต่ตัวเราเอง แต่ณเวลาเนี้ย โยมกำลังอยู่ในช่วงเวลากลางวัน เป็นช่วงเวลาแห่งความเป็นจริง ยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่จะต้องเป็นไป แล้วโยมจะมีความสุข
แต่ว่า ทางวงการเขายัง ต้องการผมนะครับอาจารย์ทางวงการภาพยนตร์ ต้องต้องต้องมีเอกเอกภาพครับ
พี่ครับ ช่วงที่พี่ไม่อยู่เนี่ย มีดาราเกิดและดับไปหลายรุ่นมาก ดาวที่ตกมาจากฟ้ามันก็เป็นแค่ก้อนหิน พี่เข้าใจปะ
หลวงพี่คะ เวรกรรมเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์หรือว่าไสยศาสตร์นะคะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเวรกรรมนั้นน่ะพิสูจน์ได้ไหม ถ้าได้ก็น่าจะเป็นวิทยาศาสตร์นะ
หลวงพี่ครับ ผมสงสัยว่าพี่พระเอกเนี่ย เขาหลงไปอยู่อีกมิติได้ยังไง แล้วประตูมิติมีจริงเหรอครับ
อาตมาก็ตอบไม่ได้หรอกว่าประตูมิติมันมีจริงหรือเปล่า หรือว่าเขาหลงอยู่ในมิติแห่งเวลาไหม รู้แต่ว่าเขาหลงอยู่ในอัตตาแน่นอน เมื่อก้าวพ้นออกมาได้แล้วเนี่ยอาตมาก็หวังว่าเขาจะละอัตตาได้ในที่สุด ชีวิตที่มีรับแต่อย่างเดียวเนี่ย มันจะทำให้หลงได้
หลงตัวเองซะขนาดนั้น มันจะละอัตตาได้เหรอครับ
ทุกอย่างอะมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เมื่อเกิดได้ก็ต้องดับได้ ตอนนี้อาตมาพยายามให้เขามีความสุขกับการเป็นผู้ให้ เมื่อรู้จักให้ ก็ไม่มีทางที่จะหลงได้อีก
การที่พระเอกคนนี้หลุดออกมาจากพันธนาการของเวลา อาจเป็นเพราะว่าเขาได้ชดใช้สิ่งที่ได้ทำผิดไว้แล้ว ช่วงเวลาต่อจากนี้คือการเรียนรู้และยอมรับความจริงของชีวิต การเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ
สักวันทำดีต้องได้ดี
เมื่อเราได้อะไรดีๆมา เรามักจะเกิดความรู้สึกว่านี่แหละชีวิตที่แท้จริงของเรา แล้วเราจะไม่หล่นจะไม่ร่วงลงไปจากความเป็นเช่นนั้นอีก การที่ มีความรู้สึกตามสัญชาตญาณแบบนี้นะมันสุ่มเสี่ยงมากๆที่วันหนึ่งเราจะกลายเป็นเทวดาตกสวรรค์คือเวลาที่เราขึ้นจากที่ต่ำไปหาที่สูง มันสบายมันแสนดีมันรู้สึกมีความสุขแต่ตอนที่ตกจากที่สูงลงมาหาที่ต่ำ บางทีมันทนไม่ได้แต่ทีนี้ถ้าหากว่า เราเตรียมใจไว้ก่อน โดยดูจากความจริงในโลก ทุกคนที่โด่งดังทุกคนที่เคยมีชื่อเสียงนะวันหนึ่งถูกคนลืมกันหมดแล้วพอถึงวันนั้นขึ้นมาจริงๆอารมณ์ที่เคยระลึกไว้ก่อนมันก็จะมาช่วยให้เกิดความรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องธรรมดานี่เป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วล่วงหน้าว่ามันจะต้องเกิดขึ้นนะสิ่งใดก็ตามที่เราเตรียมใจไว้สิ่งนั้นมันจะทำให้เราไม่เป็นทุกข์เสมอ